เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่าทักษิณมีดีลกับตรงนั้นตรงนี้ดิฉันบอกว่าดีลอะไรของมึง ถ้าทักษิณมีดีลจริงเนี่ยจะโดนพวกมึงไล่ล่าขนาดนี้เหรอ รู้เรื่องที่มันจะมีการฮั้วสวเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าไม่เกี่ยวกับพรรคมึงหรือไม่เกี่ยวกับมึงมึงจะดิ้นทำไม ใช่ไหมฮะจะมากดดันเอาทักษิณเข้าคุกอย่างเดียวแล้วประเทศมันเป็นยังไง มึงขับไล่เขาไปกี่ปี เขากลับมาเนี่ยท่ามกลางระหว่างที่เขาไม่อยู่เนี่ยด่าเขาทุกวันแช่งชักหักกระดูกเขา ก็คือใส่ร้ายป้ายสีจนกระทั่งที่ฉันบอกว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยนะมาเนี่ยก็เจอ คือพูดง่ายว่ามาเนี่ยประชาชนจะเอาไหม แต่ปรากฏว่าพอทักษิณกลับมา คนไปรับแน่นสนามบินน่ะ แล้วตอนนี้ทักษิณไปที่ไหนก็มีแต่คนมารับไม่ได้มีใครไปอะไรเลย เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ้นมนต์ขลัง ตรงกันข้ามดิฉันมองว่าเขาน่ะขลังยิ่งกว่าของขลังจากเกจิอาจารย์ไหนทั้งนั้นไปที่ไหนคนก็ให้ความนับถือ พูดอะไรนะคะก็มีน้ำหนัก ก็มีแต่พวกดัดจริตตอแหลที่เกลียดเขานะคะโดยพยายามที่จะบอกว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แต่แม่งก็ไม่เคยทำอะไรได้แม้แต่ครึ่งเดียวของเขา นะคะส่วนเรื่องที่จะมี การดำเนินคดีสว ฮั้วสวนี่ฉันถามจริงๆเถอะค่ะ เนี่ยไอ้พวกมาไล่บี้ชั้น14เนี่ยมึงทำไมไม่ไปไล่บี้เรื่องฮั้วสวนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติสวมีหน้าที่พิจารณาและออกกฎหมาย ถ้าสวมีที่มาที่ไปไม่สง่างามแล้วมันจะพิจารณากฎหมายไปในทางไหนมึงไม่ต้องคิดเยอะ ที่มากดดันทักษิณจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยมึงเอาเวลาไปดูพวกนี้ดีกว่า ไปดูซิว่าสวมันฮั้วกันเนี่ยใครได้ประโยชน์ แล้วไปดูให้ได้เลยนะคะว่าเพราะอะไรมันถึงได้มีคนที่ออกมาดิ้นรนชักแงก ต่อต้าน Entertainment Complex ต่อต้านที่จะให้แล้วก็มีความพยายามกดดันที่ให้นายกยุบสภาดิฉันบอกว่านายกเขาไปทำผิดอะไรถึงจะต้องยุบสภา แล้วก็มาขู่บอกว่าถ้าเรื่องฮั้วสว คือคนเขาดูออกค่ะ และถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยไม่ได้มีเอี่ยวหรือเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องฮั้วสวมึงจะดิ้นทำไมคะ มึงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นนักการเมืองมึงควรจะช่วยกันขุดคุ้ยช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดความชัดเจนสิ ใครฮั้วไม่ฮั้วใครทำไม่ทำอ่ะมันถึงจะถูกต้องไม่ใช่มาบี้ชั้น14ชั้น14เนี่ยไม่มีประโยชน์หรือไม่ได้มีผลลัพธ์ผลกระทบอะไรกับประชาชนโดยตรง มึงไม่เคยไปพูดเรื่องสวกันเลยอ่ะ มีแต่แบบว่าโอ้โหพอมึงจะทำสวปุ๊บนะมึงจะเล่นเรื่องฮั้วสวปุ๊บนะ กูก็จะถอนตัวกูก็จะไม่สนับสนุนมึงเผลอๆกูจะโหวตคว่ำร่างงบประมาณ ดิฉันพูดเลยนะคะบอกว่ามึงคว่ำเลยค่ะ งบประมาณเนี่ยนะในแต่ละปีเนี่ยรู้สึกงบประมาณที่จะผ่านเนี่ยก็คือปี69ถามหน่อยเถอะค่ะงบประมาณนี้มันมาจากพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเหรอฮะ งบประมาณในแต่ละปีที่กำลังจะผ่านสภานั้นมันมาจากก้อนของแต่ละกระทรวงที่พรรคร่วมรัฐบาลบริหารกันอยู่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมึงคว่ำเลยค่ะถ้าคว่ำก็ไปกันทั้งกระดานนะฮะ ดิฉันถามว่าอย่างนี้มึงรักชาติมึงห่วงประชาชนเหรอถ้ามึงห่วงประชาชนมึงรักชาติมึงต้องพยายามให้รัฐบาลเขาอยู่และบริหารงานไปอย่างต่อเนื่องสิจะมาหยุดชะงักต้องเลือกตั้งใหม่แล้วต้องเอางบประมาณที่เป็นภาษีกูเนี่ย ไปคัดคนที่มึงพอใจต้องเอาเงินภาษีกูเนี่ยไปเลือกตั้งใหม่เอาคนที่มึงอยากได้ กูไม่ยอมค่ะ เรื่องนี้กูก็ไม่ยอมค่ะ นะคะ งบประมาณดิฉันถามว่าวันนี้ รัฐบาลที่ไม่มีงบประมาณจะทำอะไรได้ และแต่ละพรรคการเมืองที่ไปอยู่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ เป็นคนเสนอของงบมา ดังนั้นมันจึงต้องมีการผ่านงบประมาณนี้เข้าไปในสภาเพื่อให้รับการเห็นชอบ ถ้าเกิดมีการคว่ำงบประมาณขึ้นมามึงก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันเอาดิ ทำไมไม่ไปทำเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศล่ะ ใช่ไหมฮะจะมากดดันเอาทักษิณเข้าคุกอย่างเดียวแล้วประเทศมันเป็นยังไง มึงขับไล่เข้าไปกี่ปี เขากลับมาเนี่ยท่ามกลางระหว่างที่เขาไม่อยู่เนี่ยด่าเขาทุกวันแช่งชักหักกระดูกเขา ก็คือใส่ร้ายป้ายสีจนกระทั่งที่ฉันบอกว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยนะมาเนี่ยก็เจอ คือพูดง่ายว่ามาเนี่ยประชาชนจะเอาไหม แต่ปรากฏว่าพอทักษิณกลับมา คนไปรับแน่นสนามบินน่ะ แล้วตอนนี้ทักษิณไปที่ไหนก็มีแต่คนมารับไม่ได้ มีใครไปอะไรเลย เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ้นมนต์ขลัง ตรงกันข้ามดิฉันมองว่าเขาน่ะขลังยิ่งกว่าของขลังจากเกจิอาจารย์ไหนทั้งนั้นไปที่ไหนคนก็ให้ความนับถือ พูดอะไรนะคะก็มีน้ำหนัก ก็มีแต่พวกดัดจริตตอแหลที่เกลียดเขานะคะโดยพยายามที่จะบอกว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แต่แม่งก็ไม่เคยทำอะไรได้แม้แต่ครึ่งเดียวของเขา นะคะ กดดันเขาเข้าคุกทำไม วันนี้นะคะดิฉันบอกว่าเรื่องของสวเนี่ยถามจริงๆนะคะ บอกว่า DSI เนี่ยไม่มีอำนาจ นะถ้า DSI เรียกไม่ไปถ้ากกต.เรียกไม่ไป มึงจะควายไปไหนคะ DSI คือกรมสอบสวนคดีพิเศษคดีมึงน่ะพิเศษแล้วนะคะพิเศษใส่ไข่ด้วยกูจะบอกให้ นะ ฮั้วสวเนี่ยถึงกับจะคว่ำงบ แล้วมีการขู่ด้วยนะคะ ดิฉันถามว่าตอนเนี้ยเรื่องเนี่ยมันไปถึง DSI แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครไปดึงเข้าดึงออกแล้วค่ะดำเนินกันไปค่ะ จะมีรัฐบาลนี่หรือไม่รัฐบาลจะคว่ำหรือไม่ หรือรัฐบาลจะต้องยุบสภาหรือไม่แม้กระทั่งจะมีเสียงลือกันว่าจะมีการเปลี่ยนนายกกลางคันนู่นนี่นั่น มันก็เป็นถ้าเป็นไปตามระบบดิฉันบอกว่าก็ให้มันเป็น ถ้านายกเข้ามา ถ้านายกจะต้องเปลี่ยน ถ้ามันเป็นกลไกถ้ามันเป็นไปตามระเบียบกฎกติกาของรัฐธรรมนูญก็ต้องยอมรับ แต่ไม่ใช่เปลี่ยนเพราะถูกมึงกดดัน นะคะ งบประมาณที่ผ่านสภา จะคว่ำกันเนี่ย ก็คือเอาตามใจมึงไม่ได้ประโยชน์มึงก็คว่ำงบประมาณแล้วประชาชนอย่างกูได้อะไร เรื่องบางเรื่องที่รองบประมาณที่จะไปช่วยหรือจะไปทำหยุดชะงักเลยนะคะประชาชนต้องเข้าใจตรงนี้จะรักจะชอบนักการเมืองดิฉันไม่ว่ามันเป็นสิทธิ ไปตัดสินกันเอาตอนเลือกตั้ง แต่ในระหว่างนี้รัฐบาลเขาเข้ามานะคะพูดง่ายๆว่าไม่ได้เอาปืนไปจี้หัวใครแล้วก็เข้ามากุมอำนาจ เข้ามาตามครรลองทุกอย่าง มีการโหวตมีการทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าลงมาอะไรคือไม่ถูกต้องของมึงคะ พยายามที่จะพูดบอกว่าเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวบอกเลยนะคะว่า Entertainment Complex เนี่ย มันคือสิ่งที่ดิฉันบอกว่า นะมันคือขุมสมบัตินะคะที่มันมีสมบัติอยู่ในก้อนนี้มากมาย มึงก็บอกมาตรงๆสิว่าจะทำ Entertainment Complex เนี่ยต้องให้กูมีส่วนร่วม มึงจะเอาไปทำแล้วได้หน้าคนเดียวไม่ได้เพื่อไทย เพื่อไทยมึงเห็นหัวกูด้วย มึงบอกสิว่าจะให้กูอะไรตรงไหน มึงให้กูมีส่วนร่วมสิมึงจะเอาหน้าคนเดียวไม่ได้ไม่งั้นปี70กูจะเอาอะไรไปหาเสียงมึงก็บอกไปตรงๆค่ะ ขอเขาดีๆค่ะ ทำเพื่อชาติบ้านเมืองค่ะไม่ใช่มาขวางอย่างนี้ นะคะมาขวางอย่างนี้เพื่อให้อะไรฮะมาขวางอย่างนี้เพื่อให้เกิด นะการต่อรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่าทักษิณมีดีลกับตรงนั้นตรงนี้ดิฉันบอกว่าดีลอะไรของมึง ถ้าทักษิณมีดีลจริงเนี่ยจะโดนพวกมึงไล่ล่าขนาดนี้เหรอ รู้เรื่องที่มันจะมีการฮั้วสวเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าไม่เกี่ยวกับพรรคมึงหรือไม่เกี่ยวกับมึงมึงจะดิ้นทำไม มึงควรดีใจสิว่าเรื่องนี้มันจะได้รับการดำเนินการ คนผิดก็ผิดคนถูกก็อยู่ไป ทำไมถึงอยากยุบสภาให้เกิดการเลือกตั้งใหม่ นะแต่ไปพูดง่ายๆว่าไปคร่ำครวญเรื่องของสวว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่อะไรดิฉันบอกว่าเอาถ้ามันผิดก็ต้องอย่างนั้น นะคะถ้ามันไม่เกี่ยวคือจริงๆไอ้พวกที่มาออกมาพูดเนี่ยฉันบอกว่าถ้ามันไม่เกี่ยวกับสวแล้วมึงออกมาดิ้นอะไร วันนี้ดิฉันถามนะว่าคนที่มองการเมืองหรือดูข่าวการเมืองเนี่ย พรรคเพื่อไทยวันนี้ ถูกด่าถูกอะไรสารพัดแต่ดิฉันถามคำหนึ่งว่า ในใจของทุกคนถ้าเอาอคติออกหมดเนี่ยถามว่าใคร รัฐบาลหรือพรรคการเมืองไหนสมควรมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและบริหารประเทศนี้มากเท่ากับเพื่อไทย นะคะจะเอาพรรคประชาชนเหรอฮะคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเล่นการเมืองแบบไหน ที่สำคัญไม่เคยมีประสบการณ์เลยพรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์มาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยเนี่ยนะคะยังเห็นไหมฮะว่าโดนขนาดไหน พรรคอะไรล่ะคะที่จะสามารถมาทดแทนได้บอกกูสักคำสินะคะ และไอ้เท้งก็มาบอกว่าโอ้โหในตอนนั้นนะคะที่มันมีการ เรื่องของพรรคร่วมอะเรื่องโหวตเรื่องไม่โหวตเนี่ย นายกควรลาออกเพราะคุมเสียงในสภาไม่ได้ วันนี้กูบอกว่ามึงอะควรลาออกเพราะมึงคุมเสียงในพรรคตัวมึงเองเนี่ยที่มีแค่100 กว่าคนยังไม่ได้เลยเท้ง มึงอะสมควรที่จะลอยเท้งแต้งออกอ่าวออกทะเลไปเลย นายกรัฐมนตรี ไม่สามารถคุมเสียงในสภาได้มึงต้องตระหนักเลยนะคะว่านั่นคือวิถีของระบอบประชาธิปไตยจะไปคุมเขาทำไม รัฐบาลนี้เป็นประชาธิปไตยขนาดไหนมึงดูเอา ไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่เคยเป่านกหวีดไล่อาเขา หรือนักการเมืองที่เคยทำร้ายพ่อเขาเนี่ย ยังนั่งทำงานด้วยกันอย่างหน้าตาเฉย เขาปล่อยเขาปลดวางเพื่อประเทศชาติพวกมึงต่างหากที่ยังไม่วาง มึงจะเอายังไง ต้องได้คนแบบไหนมึงถึงจะพอใจ และทุกครั้งที่มึงไล่รัฐบาลเสร็จมึงก็กลับบ้านไปเปิดพัดลมจ่อตูดมึงอะมึงไม่เคยสนใจและมึงไม่เคยรับผิดชอบอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชน ประเทศนี้ต้องเป็นพวกมึงเท่านั้นเหรอ นะมันถึงจะดูดีมีชาติตระกูล เสียงชาวบ้านจะกี่ล้านเสียงไม่เท่าเสียงหลักแสนของพวกมึงเนี่ยกูบอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่แล้ว มันพิสูจน์แล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะ4 ปี วาระมันมี4 ปี แล้วไม่มีทางละฮะที่จะเข้ามาโดยพลการเหมือนอย่างกับรัฐบาลที่ผ่านมา มึงต้องรู้จักหัดที่จะเคารพกติกาด้วย นะคะวันดีคืนดีก็มีอาจารย์ที่เคยฉีกบัตรเลือกตั้ง ไปเสนอตัวที่จะมาทำงานเป็นองค์กรอิสระ ไม่ผ่าน มึงไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยแล้วมึงจะเสือกเข้ามาทำไม หรือแม้กระทั่งแพทยสภาเนี่ย ที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นที่ประจักษ์นะคะว่ามันจะวิกฤตไม่วิกฤต นี่ก็เท่ากับยอมรับแล้วนะคะว่าไม่แน่ใจ พอเสร็จพอถูกถามก็บอกว่า พวกเรามีศักดิ์ศรี พวกเราเป็นคนดี พวกเรามีเกียรติ อ้าว คนอื่นไม่มีเกียรติเหรอ มีแต่พวกมึงเหรอคะที่มีเกียรติอ่ะ คนอื่นเขาก็มีเกียรติเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ใช้เกียรติมึง ไม่ได้ใช้เกียรติของเขาเนี่ยไปทำลายเกียรติใคร เหมือนมึง นะ นายกแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่คุมใครฮะ ทุกคนมีวุฒิภาวะ ทุกคนอายุมากกว่า ทุกคนต่างก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ทำไมต้องไปคุม ทุกคนควรรู้หน้าที่ ทุกคนควรรู้ว่าวันนี้ต้องมาร่วมมือกันดูแลประเทศชาติ ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติ ดึงประเทศชาติให้ขึ้นมาจากหล่มจากเหวที่มันตกกันมาหลายปี มันถึงจะถูกต้อง